ตอนนี้พี่มิตรอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับพี่มิตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
ครับ
ครับ คุณพงศ์อิทธิ์คุณอาจพงศ์ครับ
ครับ พี่มิตรครับ อยากให้พี่มิตรเล่าให้ฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการขับหรือว่าการใช้รถเนี่ยให้ประหยัดน้ำมันเนี่ย มันมีไหมครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องไปซื้อมาเสียตังค์เพิ่มเลยฮะ
อ่าจริงๆมีเยอะมากแล้วก็เป็นเรื่อง เรื่องใกล้ตัวมากครับ แต่ว่าพอดีเราใช้รถทุกวัน
ครับ
แต่เราอาจจะมองข้ามมันไปครับ
อืม ครับ
อ่าเรื่องเรื่องเริ่มต้นเลยที่แบบง่ายๆโดยที่ไม่ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยอ่าอย่างถ้าเกิดเรามองรอบๆตัวรถของเราก่อนอ่าเรียนรู้ตัวรถเราว่าตัวรถของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าอย่างถ้าเกิดเราต้องการที่จะประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดรถเราเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดาก็แล้วแต่จะมี อ่า หลายๆคันที่จะมีโหมดที่เรียกว่า Eco Mode หรือ Econ ก็แล้วแต่นะครับ
อืม
ซึ่งพอเวลาปรับโหมดนี้เนี่ยเรายังขับแบบธรรมดาแต่ว่ารถของเราจะหาทางที่จะควบคุมลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลง
ครับ
นะครับบางคนอาจจะบอกว่าพอกดไปแล้วโอ้มันรู้สึกหนืดอืดกดยาก <laughs> กดกดแล้วขับยากรถไม่พุ่งไม่วิ่งนะครับ วิธีการที่เราจะประหยัดน้ำมันปกติแล้วเราก็ต้องลด เปลี่ยนพฤติกรรมการกดคันเร่ง กดคันเร่งลดลงเพื่อให้รถช้าลงแต่เนี้ย
ครับ
พอใช้โหมดนี้เราขับแบบเดิมแต่ว่าตัวรถก็จะหาทางที่จะทำไงให้ประหยัดน้ำมันอันนี้เป็นวิธีแบบสำหรับตัวรถที่มีโหมดอยู่ ถ้า ในรถเกียร์อัตโนมัติยุคก่อนหน้านี้อันนี้พูดถึงตัวเรื่องใกล้ๆตัวก่อนก็จะมีตัวปุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างๆคันเกียร์หรือว่าจะอยู่ที่คอนโซลเกียร์ก็แล้วแต่ที่เขียนว่าเป็นตัว O แล้วก็มีแถบ slash D อ่ามันคือปุ่ม
อืม
Overdrive Off ครับ
ครับ
บางครั้งเนี่ยหรือการใช้งานในบางคนยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเจ้า โอ ดี เนี่ยสรุปแล้วเราจะเปิดมัน on หรือ off ดี อ่า
อืม
ถ้าเจ้า โอ ดี ถ้าเกิดเราเปิดเขากดทีนึงปุ๊บเขาจะมีไฟเป็นสีส้มโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์
ครับ
ถ้ามันโชว์ขึ้นมาแสดงว่าเขาไม่ทำงานเป็น Overdrive Overdrive หมายความว่าเหมือนกับรถเราเข้าเกียร์ห้าเกียร์หกในรถที่มี speed เยอะๆเนี่ยครับ เจ้าเกียร์ที่มีอัตราทดช่วยให้รอบเครื่องลดลงแต่ว่ารถวิ่งได้เร็วขึ้นเนี่ย
อืม
Overdrive เนี่ยถ้าไม่ทำงาน
ครับ
เวลาเราเดินทางไกลๆมันก็จะกินน้ำมันเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ ในตัวรถที่มีโหมด Auto Start Stop Idling Stop รีโหมดที่ตัวรถจะดับเครื่องยนต์เองเวลาที่เราจอดติดไฟแดงหรือว่าหยุดรถเนี่ยครับ ซึ่งบางครั้งเราก็จะรำคาญครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดเขาไว้เนี่ยการที่เขาหยุดดับเครื่องยนต์ลงในบางช่วงเวลาก็จะลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลงได้เหมือนกันครับ
อืม ครับ อ่า อย่างที่พี่มิตรบอกในในเรื่องของโหมด Eco นะเชื่อว่าหลายๆคนก็นะขับรถ Eco แล้วก็แบบเออกดเพียงที่พี่มิตรบอกว่าบางทีกดไปแล้วเอ๊ะคนขับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ารถมันหนืดจังเลยนะฮะแล้วหลายๆครั้งที่อย่างที่เคยไปสัมภาษณ์พี่มิตรมาเหมือนกันว่าเวลาเราเจออุปกรณ์ประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยเขาก็จะโฆษณาว่าแรงประหยัดจริงๆแล้วความแรงกับความประหยัดเนี่ยมันคู่กันได้ไหมฮะพี่มิตร
เอ่อคู่กันได้ยากครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องทำมาจากผู้ผลิตรถยนต์เลย อ่าต้องเป็นอย่างนี้เหตุผลเพราะว่า
อืม
เหตุผลเพราะว่าการที่ตัวรถยนต์จะมีกำลังแรงขึ้นแล้วจะประหยัดได้เนี่ยมันจะต้องมีการทำให้พละกำลังของตัวเครื่องยนต์ อัตราทดของชุดเกียร์เนี่ย
ครับ
เหมาะสมกับขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวรถ เหมือนกับ ถ้าเกิดเรา เป็นคนที่มีขนาดกลางๆแล้วก็ต้องยกของที่มีขนาดพอดีเหมาะสมกับตัวเราเราจะเคลื่อนที่แล้วก็เดินหิ้วของนั้นไปได้ไกลเลย แต่กลายเป็นว่าถ้าเกิดเราจะต้องหิ้วของที่มีน้ำหนักเยอะๆคราวนี้เราจะต้องออกแรงเยอะ เราจะเหนื่อย
อืม
เยอะในระยะทางเท่ากันเราอาจจะต้องกินของเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะชดเชยที่เราเดินทางเมื่อกี้เนี่ยเดินหิ้วของที่หนักเกินตัวเรา ถ้าเกิดเรา ตัวผู้ผลิตมีการออกแบบขนาดรถและก็กำลังเครื่องยนต์ที่เหมาะสมเนี่ยส่วนใหญ่ในยุคใหม่เขาก็จะใช้การเพิ่มจำนวนเกียร์ การปรับการทำงานของเกียร์ให้เหมาะสมให้รอบเครื่องยนต์ต่ำได้แล้วก็รถเคลื่อนที่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นรถคันใหญ่ๆที่กินน้ำมันเท่าคันเล็กๆเนี่ยแล้วก็เครื่องมีซีซีเยอะเนี่ย
อืม ครับ
มีครับ มีสามารถทำได้แต่ว่าการที่จะเอาอะไรไปใส่เพื่อที่จะปรับให้ตัวรถอยู่ดีๆแรงขึ้น
อืม
แล้วก็ประหยัดขึ้นด้วยเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยมีโอกาสน้อยมากในการที่จะใส่อุปกรณ์เพิ่มแล้วทำให้รถกลายเป็นอย่างนั้นครับ
อืมครับ
ครับ
พี่พี่มิตรแล้วอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมาถ้าไม่นับรถ อี วี หรือ บี อี วี หรืออะไรแบบเนี้ยอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ถ้าปกติแล้วอย่างในทาง วิศวกรรมนะครับผมอ้างอิงแบบนี้ละกันเขาจะมีการแบ่งประเภทขนาดไซส์ของตัวรถตามน้ำหนักแล้วก็ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
จริงๆจะมีตัวตัวเลขหนึ่งน่าสนใจครับเป็นเป็นแผนกของ Energy Conservation Center เป็นเรียกว่าเป็นแผนกที่คอยเก็บข้อมูล ประเมิน เกี่ยวกับการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ในเรื่องของค่าอัตราสิ้นเปลืองของญี่ปุ่นครับ บอกถ้าเกิดตัวรถเนี่ยมีขนาดไซส์ประมาณเก้าร้อยกว่ากิโลถึง
อืม
หนึ่งพัน กิโลนิดๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะกินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรได้เลยนี่คือขนาดตัวรถนะครับ ถ้าก็เทียบก็เท่ากับตัวรถที่เป็น city car eco car ในบ้านเราถ้าในญี่ปุ่นเขาจะมีไซส์แบบต่ำกว่าพันกิโลก็คือเขาจะเรียก
ครับ
kei car นะรถคันเล็กๆน่ารัก ครับ
อืม
พวกนี้เนี่ยออกมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงใกล้ๆ ยี่สิบห้า กิโลลิตรละ พอขยับมาเป็นขนาดกลาง
อืม
ถ้าอย่างบ้านเราก็ Civic Altis นะครับ หรือว่า เอส ยู วี ไซส์เล็กเนี่ยน้ำหนักจะประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
อืม
พวกนี้วิ่งยังไงจะเฉลี่ยจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตร
อืมครับ
คราวนี้ถ้าเกิดเราใช้
อืม ครับ
ใช้รถไซส์ที่ใหญ่ๆ อ่าอย่างตัว ไซส์เรียกว่าเป็น D segment ในบ้านเราไซส์แบบประมาณ ซีรีส์ห้าไซส์ประมาณ E-Class ถ้าไม่มีระบบอะไรช่วยใช้ระบบพื้นฐานเหมือนเหมือนกันกับในข้อแรกในรถที่มีน้ำหนักเบาอาจจะกินน้ำมันถึง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อืม
เริ่มเลือก เริ่มต้นในการเลือกรถที่ขนาดเหมาะ กับการใช้งานก็จะมีผลต่ออัตราต่ออัตราสิ้นเปลืองเหมือนกันครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้า
อืม
เหลือไม่ถึง สิบห้า นะครับ เหลือประมาณ สิบสอง สิบสาม
อืมครับ แล้วก็เรื่องของการทำความสะอาด ชิ้นส่วนต่างๆโดยเฉพาะตัวที่อากาศจะเข้าไปอะไรแบบนี้ก็มีความสำคัญ ไม่ต่างกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เรื่องการดูแลสภาพของตัวรถ เรื่องของอ่าการ ดูแลเรื่องของลมยาง ถ้าไล่เนี่ย จริงๆแล้วลมยางตัวรถเป็นเรื่องเรื่องอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย เพียงแต่เราต้องขยันเช็ค
อืม
ถ้าเป็นค่าตัวเลขจากผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตยางเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดกำหนดตัวสเปคของอัตราสิ้นเปลือง แล้วก็ตัวเลขของแรงดันลมยางที่เราเห็นอยู่ที่ตัวรถที่ข้างประตูเนี่ย ถ้าลมยางน้อยลงกว่ามาตรฐานหนึ่งปอนด์เท่ากับว่าจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นประมาณ จุดสามถึงจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมอืม
เท่ากับว่าถ้าหายไปห้าปอนด์เนี่ยหายกินน้ำมันเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ
โอ้โห
ส่วนของที่เราใส่ไว้ในรถอันนี้ก็มีตัวเลขเหมือนกันครับ ตัวเลขเวลาที่อย่างของหรือสัมภาระที่เราใช้งานรถยนต์แล้วก็เราก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเผื่อใช้อันนี้น่าจะใช้อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดจะใช้แล้วเดี๋ยวลืมปรากฏว่าของเต็มรถไปหมดเลย
อืม
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นในตัวรถของเราเนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นสักประมาณร้อยกิโลกรัม ถึงร้อยห้าสิบมีโอกาสที่ตัวรถเนี่ยจะกินน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดรถคันนี้วิ่งใช้งานในเมืองเป็นประจำเนี่ยจะกินน้ำมันเพิ่มมากกว่า
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แสดงว่าเราเข้าปั๊มไปเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทน้อง เอ่อเราทิ้งเงินไปประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทครับ
อืมครับ
อืมครับ
อืม
เยอะมากเหมือนกันนะฮะได้น้ำมันลิตรกว่าๆถ้าสมัยก่อนได้สองลิตร
เออแต่ว่าไอ้เรื่องเรื่องลมยางอ่อนนี่ผมก็เคยเหมือนกันนะประสบการณ์ตรง
ครับ
<laughs> เอ๊ะทำไมมันกินน้ำมันจัง พอมาดูโอ้โหลมยางอ่อน
อ่า
อ่าอืม
ใช่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือ อย่างที่คุณคุณพงศ์อิทธิ์บอกนะครับก็คือ ตัวส่วนของ สภาพของตัวเครื่องยนต์ครับไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวน้ำมันเครื่องคุณภาพของน้ำมันเครื่องเหล่านี้มีผลต่ออัตราสิ้นเปลืองทั้งหมดเลยแต่ว่า ไส้กรองอากาศเป็นตัวเริ่มต้นที่จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานแล้วก็ดูดอากาศเข้ามาผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ ดังนั้นตัวไส้กรองถ้าตันจะทำให้เครื่องเนี่ยดูดอากาศเข้ามา ยากกว่าเดิมเหมือนกับเทียบเหมือนกับคนเลยครับใส่แมสเราใส่แมสคุณภาพต่ำๆเอ่อเสร็จปุ๊บเราหายใจยากเราก็จะเหนื่อยไว
อืม
ถ้าเกิดเราใส่ แมสที่อากาศหายใจดีเราก็จะเดินได้ไกลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหนื่อยช้าลงกว่าเดิมเพราะนั้นถ้าเกิดใส่ไส้กรองเริ่มตัน
ครับ
อากาศเข้ามายากเครื่องยนต์ทำงานไม่ได้สมบูรณ์สิ่งที่คนขับทำโดยที่ไม่รู้ตัวคือกดคันเร่งเพิ่มครับ
อืม
เพราะเราอยากได้กำลังเขาเดิมไงเราก็ไม่รู้ว่าไส้กรองตันเราก็คันเร่งเพิ่มไปอีกนิดนึงไอ้นิดนึงนั้นก็คือกินน้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงเหมือนกันครับ
โอ้ครับอืม
น้ำมันเครื่องถ้าเก่ามากๆอยู่ในช่วงที่คุณคุณภาพน้ำมันเครื่องต้องบอกว่าทำไมพอเก่าแล้วเราต้องเปลี่ยน เพราะว่าพวกสารเพิ่มคุณภาพการหล่อลื่นมันจะลดลง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับในช่วงที่มันเริ่มที่มันจะจากใหม่ไปหาเก่าเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่คุณภาพมันค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำหรือเกรดแบบยุคเก่าที่ไม่ได้เป็น
ครับ
semi-synthetic นะครับ ก็มีโอกาสกับที่ในช่วงที่มันถูกใช้มาประมาณสักหลัง
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณภาพมันลดลงเยอะ คราวนี้เนี่ย การ หล่อลื่นลดลงความร้อนสูงขึ้น เชื้อเพลิงก็จะกินมากขึ้นดังนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเราใช้น้ำมัน
อืม
น้ำมันหล่อลื่นยุคใหม่
ครับ
ช่วงจังหวะที่เขาคุณภาพลดลงแต่มันก็จะไม่มีผลกระทบกับเครื่องยนต์น้อยกว่า เรียกว่าได้ประสิทธิภาพค่อนข้างสม่ำเสมอไปจนถึงปลายทาง จนช่วงวันที่เราจะเปลี่ยน
อืม
แบบนี้เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกประมาณสัก
ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ดูไม่เยอะแต่ว่าระยะทางเป็นหมื่นกิโลก็เรียกว่าสมมติว่าหมื่นกิโลเมตรถ้าใช้น้ำมันไปหมื่นบาทก็ประหยัดขึ้นอีกสามร้อยบาทครับ
ครับ อืม
อืมครับ
ครับพี่พี่มิตรครับมีคุณผู้ฟังถามมาบอกว่า อย่างการใช้ Cruise Control เนี่ยมันช่วยประหยัดน้ำมันไหมครับ
อ่าอันนี้จะอยู่กับเส้นทางครับ ถ้าทางที่คุณใช้เป็นประจำเป็นทางตรง แล้วก็วิ่งไม่มีเนินไม่ข้ามสะพานต่างๆเนี่ย Cruise Control คือระบบที่เข้ามาช่วยคุมคันเร่งแทนเรา ให้รถวิ่งอยู่ในความเร็วนั้นสม่ำเสมอต่อเนื่อง ถ้าเป็นทางลาดแบบนั้นใช้เนี่ยก็จะทำให้ ตัวรถใช้รอบคงที่ก็จะประหยัดขึ้นครับ แต่บนถนนถ้าเกิดเราใช้งานมีการขึ้นสะพาน มีทางที่เป็นเนินสลับขึ้นลงบ่อยๆเนี่ย การใช้เท้าคุมคันเร่งโดยเราคุมเองเนี่ยจะมีช่วงจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเวลาลงลงสะพานหรือลงเนิน แต่ control จะจะผ่อนน้อยกว่าครับ
อืม ครับ
ตอนขึ้นสะพานเราอาจจะค่อยๆเติมคันเร่งได้ แต่ cruise control จะพยายามเร่งชดเชยเลยครับ เพื่อให้เรายังคงถึงความเร็วที่เราตั้งไว้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าทางที่มีเนินสูงชันสลับสะพาน cruise control อาจจะกินน้ำมันกว่าได้ครับ
อืม
อืมพี่มิตรครับถ้าถ้าใน
ครับ
Cruise Control เนี่ยถ้าจะใช้ให้เพื่อประหยัดน้ำมันจริงๆเนี่ยจำเป็นต้องตั้งไว้ที่ต่ำกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหมฮะ
ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำได้ แล้วก็ในเส้นทางที่เราใช้งานเป็นทางลาบ วิ่งเป็นทางตรงยาวๆ แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ประหยัด ประหยัดเพิ่มขึ้นได้ครับ ความเร็ว เก้าสิบ หนึ่งร้อย นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ อันนี้อยู่ที่ขนาดของตัวรถเหมือนกันนะครับ กับน้ำหนักประเภทของตัวรถ เราสังเกตได้ไม่ยากครับ ถ้าเป็นรถยุคใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราพยายามเลื่อนโหมดบนหน้าจอดูจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่เขาจะแสดงอัตราสิ้นเปลือง เรียกว่าเป็น real time เลยในช่วงเวลานั้นที่เรากดคันเร่งปุ๊บ ว่ารถของเราตอนนี้กินน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่เท่าไหร่
อืม
อืม
ลองหาที่โล่งๆนะครับแล้วเปิดโหมดนั้นดูครับ เอาทางโล่งมั่นใจแล้วก็เพราะว่าเราจะต้องละสายตามาดูเรือนไมล์พอสมควร เติมคันเร่งไปวิ่งคงที่ดูครับว่าเอ้ยตอนนี้ถ้าเกิดเราใช้คันเร่งแบบนี้วิ่งความเร็วเนี้ยโอ้เขากินอยู่ สิบห้า สิบหก กิโลลิตร พอเราลดความเร็วลงปุ๊บอ๋อได้เพิ่มเป็น สิบแปด โลลิตรเลยโอเคแสดงว่าเราจะต้องใช้ความเร็วที่ลดลงกว่าที่เราขับประจำนิดหน่อย หรือในรถบางคันรถขนาดใหญ่อย่างที่บอกเลยครับเครื่องเขาใหญ่มากขึ้นถ้าวิ่งความเร็วต่ำบางครั้งเกียร์ยังไม่ถึงตำแหน่งที่เขาเปลี่ยนเกียร์สูงสุด
ครับ
เกียร์ที่เป็นอกใจทดเยอะๆรอบเครื่องก็ยังสูงอยู่อาจจะต้องขยับความเร็วขึ้นมาแล้วก็ดู
อืม
ตัว ดิจิตอลที่หน้าจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าอ๋อบางทีอาจจะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ก็
ครับ
ขยับความเร็วขึ้นมาเป็นร้อยก็จะประหยัดขึ้นครับ
อื
ครับ
มครับพี่พี่มิตรครับขออนุญาตถามเป็นคำถามสุดท้ายช่วงสุดท้ายอาจจะประมาณสักห้านาทีมีคุณผู้ฟังถามมาว่าระหว่างรถเทอร์โบเนี่ยกินน้ำมันไหมคะถ้าเทียบกับรถ
ครับ
เอช อี วี กึ่งไฟฟ้าระยะยาวต้องเปลี่ยนแบตควรจะเลือกแบบไหนดี
อ๋อโอ้เทียบกับรถไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> แนวทางของผู้ผลิตรถยนต์ที่ ออกตัวรถที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบมา มันจะมีคำศัพท์ที่บอกว่า downsizing นะครับ ก็คือการลดขนาดซีซีเครื่องยนต์ลง
อืม
แล้วก็ใส่เทอร์โบเข้าไป จุดประสงค์หลักของเขาเลยก็เพื่อที่จะทำให้ ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ที่มีซีซีเยอะ ความจุเยอะขนาดใหญ่ จากเดิมเคยเราเคยใช้รถขนาด หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เดี๋ยวนี้เหลือ หนึ่งพัน ซีซี
ครับ
แล้วก็ใส่เทอร์โบเข้าไป เวลาที่เราไม่ต้องการใช้กำลังเยอะๆอะครับ เราเคลื่อนที่ความเร็วต่ำๆตัวรถที่มีซีซีน้อยก็จะกินน้ำมันน้อยกว่า เวลาที่เราต้องการกำลังกดคันเร่งเยอะๆ
อืม
เทอร์โบเขาก็จะทำหน้าที่ boost อัดอากาศเข้าไปช่วย เขาก็จะมีกำลังเหมือนเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบยุคใหม่ เทอร์โบเล็กๆ เวลากดคันเร่งเบาๆ ออกตัวใช้งานในเมืองก็จะประหยัดขึ้นกว่า เครื่องยนต์ยุคเก่าครับที่ไม่มีเทอร์โบ แต่เวลา
อืม
แรงก็แรงขึ้นนะครับ เท่ากับเครื่องยนต์ขนาดซีซีเยอะ กลับมาที่รถไฟฟ้าครับ น่าจะเป็นส่วนต่างจากในเรื่องของค่าพลังงานมากกว่า นะครับ
อืม
เหตุผลเพราะว่าตอนหนึ่งกิโลเมตรของรถไฟฟ้าถ้าเทียบค่าไฟที่เราเติมเข้าไปกับน้ำมันที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ปัจจุบันรถไฟฟ้าถ้าชาร์จที่บ้าน ช่วง off peak นะครับ ค่าไฟจะเหลือประมาณสัก สองบาทกว่าขณะ on peak เนี่ยเป็นหกบาท on peak ที่ช่วงเวลากลางวันหลังเก้าโมงเช้าถึงก่อนสี่ทุ่มเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าค่าไฟหนึ่งหน่วยของรถไฟฟ้า อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับคล้ายๆเทียบกับน้ำมันหนึ่งลิตรละกัน
ครับ
ต่อหนึ่งกิโลเมตรของรถไฟฟ้าปัจจุบันค่าเฉลี่ยในการใช้ไฟเนี่ยประมาณกิโลเมตรละห้าสิบสตางค์ ถึง หนึ่งบาทถึงแปดสิบสตางค์ไม่ถึงหนึ่งบาทอยู่ที่ว่าเราชาร์จไฟที่บ้านหรือชาร์จไฟนอกบ้านหรือชาร์จไฟช่วงเวลาไหนแต่ว่ารถน้ำมันเนี่ยขนาดไซส์เดียวกันเลยเท่าๆกันด้วยค่าน้ำมันปัจจุบันนี้เนี่ยต่อกิโลเมตรเนี่ยค่าน้ำมันจะอยู่ประมาณกิโลเมตรละตั้งแต่บาทแปดสิบสตางค์ถึง
อืม
สองบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ห่างกันอยู่หลายเท่าตัวเลยครับห่างกันอยู่ประมาณ สูงสุดถึงสี่เท่าตัวอย่างเงี้ย การใช้รถไฟฟ้าณปัจจุบันถ้าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงยังเป็นแบบนี้อยู่การเลือกใช้รถไฟฟ้าขนาดที่พอดีแล้วก็บ้านเรามีความพร้อมที่จะใช้
อืม
มีเส้นทางการเดินทางที่ประจำไม่จำเป็นต้องเลือกไฟฟ้ารถไฟฟ้าที่มีแบตความจุขนาดใหญ่มากเกินความจำเป็นเพราะว่า รถไฟฟ้าหนึ่งคัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถไฟฟ้าคือแบตเตอรี่
อืม
ถ้าจะเลือกใช้รถไฟฟ้าเลือกขนาดที่พอดีกับเส้นทางแล้วต้องการถ้าเป็นรถคันเดียวในบ้านอาจจะต้องวางแผนเวลาที่เราจะต้องใช้รถนิดนึงแล้วก็ใช้การชาร์จนอกบ้านเพิ่ม แต่ ประเทศที่มีการใช้รถไฟฟ้ามาก่อนเราครับใช้มาประมาณ หกถึงแปด ปีแล้วมีผล survey สำรวจว่าเอาเข้าจริงคนใช้รถไฟฟ้า ประมาณ เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนี้สำหรับคนที่ใช้มานานแล้วชาร์จไฟที่บ้านครับ เขาชาร์จบ้านเฉพาะเวลาจำเป็นเท่านั้นเอง
อืม อืม ครับแล้วแล้วแล้วเรื่องของส่วนต่างเรื่องของค่าเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า กับค่าน้ำมันกับการที่แบบว่าต้องมาเปลี่ยนแบต อันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่มิตร
สถานการณ์ของคนที่ใช้รถไฟฟ้ามาก่อนเราประมาณ แปดถึงสิบ ปี ถ้าเอาโมเดลของตัวผู้ใช้รถไฟฟ้าที่ใช้มาก่อนเราอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยนะครับ กลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย รวมถึงยุโรปในบางที่ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่ารถไฟฟ้าพอหลังจาก หมดอายุการรับประกันแบตเตอรี่ที่แปดปีหรือสิบปี ในรถ ยุโรปส่วนใหญ่เดิมเนี่ยจะรับประกันเพียงหกปีนะครับอาจจะมีช่วงเวลาได้เปลี่ยนแบต แต่พอเกินกว่าแปดปีไปแล้วเนี่ยนะครับ มีอยู่สองทางเลือกครับทางเลือก ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือเขาเปลี่ยนรถเลย เหตุผลว่า
อืม
ถ้าเกิดเราซื้อรถไฟฟ้าวันนี้อีกแปดปีหรือว่าสิบปีแล้วแต่ตัวรุ่นที่มีการรับประกันแบตนะครับเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปคล้ายๆมือถือครับ รถยนต์มันจะมีราคาถูกลงเพราะต้นทุนรถไฟฟ้าเทียบกับรถที่ใช้เครื่องยนต์จริงๆชิ้นส่วนกลไก
ครับ
หายไปมากน้อยมีชิ้นส่วนน้อยกว่ารถที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ย เกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้นทุนราคารถทั้งคันเนี่ยถูกกว่าเดิม
อืม
ถึงเวลานั้นอีกแปดปีเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้แบตเตอรี่ที่เป็นธาตุลิเธียมที่มีราคาสูงนะตอนนี้นะครับมีราคาลดลงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นเรื่องอนาคตที่ไกลมากครับ
อืม
อยากให้ถ้าเกิดเราต้องการประหยัดหรือต้องการใช้เนี่ย เริ่มต้นดูรุ่นประเภทที่ตรงกับการใช้งานเราแล้ว
ครับ
เริ่มต้นใช้ ถ้าเราเหมาะ ใช้ครับถ้าเราไม่เหมาะเรายังอยู่คอนโดหรือ มีการชาร์จที่ยากเนี่ยเราสามารถที่จะมาปรับประยุกต์รถที่เราใช้อยู่ประจำวันเนี่ยให้ประหยัดมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายเงินเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวรถเป็นรถไฟฟ้าครับ
อืมครับ อ่ะก็ วันนี้ขอบพระคุณพี่มิตรมากนะครับสำหรับเทคนิคในการใช้รถให้ประหยัดน้ำมันนะอย่างที่พี่มิตรบอกก็คือ มีหลายๆข้อเลยที่ทำโดยไม่ต้องเสียตังค์เลยแล้วก็จริงๆเป็นสิ่งที่ที่คนใช้รถทุกคนควรต้องทำอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่มิตรครับ
ครับผมขอบคุณคุณ
สวัสดีครับ
คุณอรรถพลครับ
ครับ นะฮะก็เมื่อกี้เราพูดคุยกับคุณสุรมิตรเจริญงามนะครับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์